เมื่อไหร่สนามบินจะเปิด เมื่อไหร่จะเดินทางได้นะคะ กลุ่มคน 6 กลุ่มดังนี้นะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่พลอยจาก Flying Ticket ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอเจนต์อย่างพี่พลอยเนี่ยเดินทางไปไหนก็มักจะเจอคำถามที่ว่า เมื่อไหร่สนามบินจะเปิด เมื่อไหร่จะเดินทางได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสนามบินอ่ะเขาก็ไม่เชิงว่ามันปิดเนาะ มันก็ยังคงมีเที่ยวบิน บินขึ้นบินลงเปิดให้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพียงแต่ว่ามันน้อยลงจากเดิมมาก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  การเดินทางในช่วงนี้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นการเดินทางสำหรับคนที่ชาวต่างชาติอยากจะกลับประเทศของตัวเอง คนไทยที่อยู่ตามต่างประเทศก็อยากจะกลับเข้ามาในถิ่นฐานของตัวเอง จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า บางสายการบินมีบางเส้นทางนะคะ ที่เริ่มเปิดให้บริการแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวต่างชาติบางคนก็สามารถที่จะกลับประเทศของตัวเองได้แล้ว หรือว่าคนไทยตามต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศของเราได้แล้ว ในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวอย่างแบบนักเดินทางนักท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเงี้ย พี่พลอยว่ามันก็คงจะอีกนานเลยแหละ น่าจะเป็นปลายปีไปแล้วหรือไม่ก็ปีหน้าไปเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางแถบยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ย ก็ยังระบาดหนักอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในแถบเอเชียของเราเนี่ย บางประเทศก็ยังระบาดหนักอยู่ เช่นอินเดีย บางประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการระบาดรอบ2แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้หรือว่าออสเตรเลีย ในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ก็คงจะต้องพักไปอีกยาวๆเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ใครจะเที่ยว ใครจะกล้าเที่ยวใช่ไหมคะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยถ้าต้องการที่จะเดินทางท่องเที่ยวจริงๆก็คงแนะนำให้เป็นเดินทางในประเทศนะคะ เพราะว่าสายการบินในประเทศเนี่ยเริ่มเปิดให้บริการเกือบจะ 100% แล้วนะคะ ตอนนี้สามารถไปเที่ยวตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ได้เลย แล้วก็สบายใจกว่า แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยเนาะ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พี่พลอยก็จะเข้ามาอัปเดตในเรื่องของกลุ่มคนที่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ ว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีกลุ่มไหนบ้างค่ะ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ คุณหมอทวีสินนะคะ ซึ่งเป็นโฆษกของสบคนะคะ ได้มีการจัดแถลงข่าวนะคะว่าเริ่มเปิดให้กลุ่มคน 6 กลุ่มดังนี้นะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ กลุ่มที่1นะคะ ก็คือคู่สมรสหรือว่าคู่สามีภรรยาแล้วก็บุตรที่มีใบอนุญาตนะคะ ให้เข้ามาทำงาน หรือว่าได้รับอนุญาตจากทางราชการนะคะ ให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ อย่างสมมุติเช่น คุณสามีแบบนี้อาจจะมี work permit หรือว่ามีใบอนุญาตในการเข้ามาทำงานในประเทศไทย คู่สมรส ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยที่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางตามคุณสามีเข้ามาได้ ต่อไปกลุ่มที่ 2 ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งมีถิ่นฐานอาศัยอยู่ในประเทศไทย คือคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติไม่ได้มีสัญชาติไทยไม่ได้ถือพาสปอร์ตสัญชาติไทยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีบ้านมีที่พักที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้นะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 3 อย่างสมมุติว่าคุณเป็นคนไทยแล้วคุณมีสามีแล้วก็ลูกที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย แล้วคุณมีการจดทะเบียนการถูกต้องตามกฎหมาย สามีแล้วก็ลูกของคุณก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ กลุ่มที่ 4 นะคะ ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย แต่ว่าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามารักษาตัวในประเทศไทย แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการรักษาอะไรอย่างเงี้ย คุณได้มีการติดต่อแพทย์ในประเทศไทยเพื่อทำการรักษาเอาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย คุณก็สามารถเดินทางเข้ามารักษาในประเทศไทยได้นะคะ ผู้ติดตามผู้ที่เข้ามาดูแลคุณในช่วงเวลาของการรักษาตัวเนี่ย ก็สามารถเดินทางตามคุณมาได้เหมือนกัน ต่อไปกลุ่มที่ 5 นะคะ นักเรียนนักศึกษาต่างชาตินะคะ แล้วก็ผู้ปกครอง อย่างเช่น ผู้ปกครองที่อยากจะส่งบุตรหลานของคุณเนี่ยเข้ามา ศึกษาเข้ามาเรียนหนังสือในประเทศไทยอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นพวกนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ 6 ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย แต่ว่าได้รับอนุญาตตามข้อตกลงพิเศษ บุคคลของกลุ่มประเทศพวกนี้ที่ได้ข้อตกลงพิเศษอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มประเทศที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย มีการควบคุมโรคระบาดได้ดีใกล้เคียงกับประเทศไทย มีระบบสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีความพร้อมแล้วก็ความสนใจในการทำข้อตกลงอันนี้กับประเทศไทย ซึ่งกลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยก็จะได้แก่พวก ประเทศจีน เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ฮ่องกง พวกนี้ แต่ว่าเขาก็จะจำกัดคนนะคะ ก็คือ 200 คนต่อวัน แล้วก็จะต้องเป็นกลุ่มคนที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคต่างๆ แบบนี้ ที่สำคัญเลยทั้ง 6 กลุ่มนี้นะคะ จะต้องได้รับการตรวจโควิดจากประเทศต้นทางที่กับที่จะเดินทางเข้ามานะคะ จะต้องมีการตรวจให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาถึงในประเทศไทยเนี่ย ก็จะต้องมีการกักตัว 14 วันทุกคนนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเข้าข่ายบุคคล 6 กลุ่มนี้นะคะ แล้วต้องการอยากจะให้เขาเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเดินทางด้วยสายการบินไหน มีสายการบินไหนเปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้พี่พลอยช่วยดูให้ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่พลอยจะมาช่วยดูให้นะคะว่ามันบินเส้นทางไหนได้บ้างนะคะ มีต้องมาสายการบินไหน มีเวลาไหนบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่พลอยช่วยดูให้ เดือนหน้านะคะ ในเดือนสิงหาคมถ้าเกิดว่า มี เรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับสายการบินเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินนะคะ มาอัปเดตอีกพี่พลอยก็จะมา ทำคลิปแล้วก็แจ้งข่าวสารให้กับทุกๆคนได้รับทราบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe ไว้นะคะ ดีไหมคะ ถ้าคุณมี Travel Agency เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบฟรีๆนะคะทำให้ทริปของคุณเนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ สงสัยอะไรติดขัดตรงไหนก็ไม่ต้องไปนั่งงงคนเดียวนะคะ เอามาให้พี่พลอยช่วยหาคำตอบนะคะ เราก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ